ไง ทำ อุ้ยเอาออก
อืม
มันลบหลู่ มันลบหลู่ผี
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับอุ้ยพี่มีปอยหวานด้วยอะ อยู่ก็มีปอยหวานเท่ปะ
เท่จัง พี่เท่จัง ผมเท่จุง
นะ <laughs>
ผมละมือมากเลย
อยากจะทำ คือตอนแรกผมมันแบนไงก็เลยเอาคาดไว้
นี่มันซื้ออร่อยจัง ไปบินไปญี่ปุ่นกันนะครับทุกคน พี่แฟรงค์ พี่แฟรงค์ทำพญานาคน้อยเป็นไหมคะ
ทำไมต้องหาอะไรไม่ให้ทำยากๆตลอดเลยอะ
พี่แฟรงค์ทำให้ดูหน่อย
ทำยังไงอะ
พญา
พยาน
พญานาคน้อย
Good evening, ladies and gentlemen.
พูดก็ไม่ชัด
This is for Zip Air Flight ZG056 bound to Tokyo Narita International Airport. We do apologize for delay boarding of your flight due to traffic congestion on the airside. We expect boarding to begin in approximately 20 minutes.
ถูกปะ
Announcement will be made.
ดูดิหัวมันแบนมากเลยอะ
Are ready for comment for boarding.
ทำไมไดอะ
มันเท่แล้วนะ
ไม่ หัวมันแบนมากเลยเว้ย
We sincerely apologize for the inconvenience and thank you for your kind understanding and cooperation.
น้องเอิญ ทำไมหัวพี่มันแบนขนาดเนี้ย
มันเท่แล้วนะ
สวัสดีครับผู้โดยสาร ท่านผู้โดยสารโปรดทราบสายการบินซิปแอร์เที่ยวบิน
มันมีแอปอะ
เอ้ยเอานกผมออก
ที่ ZG056 ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานโตเกียวนาริตะ
เอาออกก็ได้
ขณะนี้ทางสายการบินไม่สามารถเรียนเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่องได้ เนื่องจากมีสภาพการจราจรหนาแน่นในเขตลานจอดท่าอากาศยาน คาดว่าจะเรียนเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่องได้ ภายในประมาณ 20 นาทีข้างหน้า และสายการบินขอแจ้งให้ทราบอีกที
มดขึ้น
ที่สามารถเรียนเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่องได้
โทรศัพท์หนูแล้ว
ขอได้แมวได้แมว
ทางสายการบินขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น
เออมา
และขอขอบคุณในความเข้าใจและความร่วมมือของท่านผู้โดยสารครับขอบคุณครับ
พี่เท่จัง
พี่ว่ามันขาวไปอะ กล้องมันขาวไปไง
พี่ชอบเกินไป
Ladies and gentlemen, for your safety reason, please do not keep your power bank in overhead
Are you two in love? No.
ไปเที่ยวกันครับ
bin. If you are charging your device, please keep it side all the time.
ไม่ได้ in love ครับ อัน ยองฮาวา
Thank you for your kind of cooperation.
ไป ญี่ปุ่นครับ
สวัสดีครับท่านผู้โดยสาร
ไป
พญานาค
เนื่องจาก
เกาหลี
น้อย
มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟ
ครับ
คือทำแก้มป่องอ่ะ
ไหม้ขอความกรุณาอย่าเก็บ power bank หรือแบตเตอรี่สำรอง
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ไว้ในช่องเก็บเหนือศีรษะของท่าน เพื่อความปลอดภัยของท่าน กรุณาเก็บอุปกรณ์ของท่านไว้ในสายตาตลอดขณะชาร์จไฟ ขอบคุณสำหรับความร่วมมือครับขอบคุณครับ
นั้นไม่สิงพี่
โอ้ยผมโดนนวดแก้มจนไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วอ่ะพี่ช่วยผมด้วย
งดน่ารักเลยอะ แค่ปกติก็พูดไม่ชัดแต่โดนนวดไปพูดไม่ชัดหนักกว่าเดิม
โอ้โหพี่ชอนดู ด้วยทุกคน พี่แฟงน่ารักจัง
ครับ เออน่ารักเลย
พี่แฟงน่ารักกว่าผมอีก
อ๋อ
ใช่
อันนี้มันคือไลฟ์อะไรไลฟ์อะไร
ไลโก คืออะไรอ่ะ
คือแบบอยู่ระดับโปรเหรอ ใช่ปะ
จำไม่ได้เขาบอกให้ผมไลฟ์3 รอบอ่ะ
อ๋อ รอบนี้รอบที่สอง
ชอบจัง
เดี๋ยวจะจับน้องไลฟ์ทุกวันเลยครับตอนอยู่ญี่ปุ่น
ใครอยากดูผมไลฟ์อีกบ้าง
ไลฟ์บนเครื่องไง
สวัสดีครับคอมีนุ่น สวัสดีครับ ไอ้แฟงว่าภาษาเลยเด้
บอกว่าได้ครับอายคนไล่ อาย
I miss you I miss you too ฮาวา
กัน อ๋อแขนชาเลยอ่ะ
ไม่อยากเน้นเลย
See you on 29เขาบอกว่าเจอกันวันที่29อ่ะพี่แฟง
จาการ
โอ้ ยโอ้ยโรคผมสั่น เออ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บใจ
หัวใจยังไปสูงสูง อะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อ
ขึ้นเครื่องสี่ทุ่มครึ่ง
เออ อ๋อเจ็บพี่แฟง
แว่นเธอ work ไงเนี่ยแว่นเธอ work เคยเห็นปะ เคยเห็นแว่นเธอ
เออ
work ปะ
อย่ายุ่ง น้องเอ๋ยกินข้าวเยอะๆขอบคุณครับส่วนเขาบอกว่าส่วนพี่แฟงก็แล้วแต่ หน้า
เหรอ เขาพูดอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ใช่ เอา story อ่ะ มีนาซังคอมบังวะ
มีนาซามะ
ไม่เอา ไม่เอาอะไรรูแว่น รอยอะไรอ่ะ
เออ
รูจมูกพี่อ่ะ
อ๋อแสงมันสะท้อนมาจากข้างบนพอดีไงมาจากของไฟอ่ะ นี่ไงอันนี้ขึ้น จมูก
準備が整い次第、改めてアナウンスいたします。ご不便をおかけいたしますこと、
พี่เอิร์ธกินเยอะๆนะจะได้โตไวๆส่วนพี่แฟรงก์ก็แล้วแต่ก่อนนะคะ ขอบคุณนะครับよろしくお願いします อ้าว ทำไมทำอย่างเงี้ย
ไม่ดีพอ เฮ้ยโอ้ยโทรศัพท์กับหล่น
อืมขอโทษ
皆様火災の恐れがあるため、モバイルバッテリーを頭上の収納棚に収納しないでください。安全のため、充電中は常にデバイスから目を離さないでください。ご協力ありがとうございます。
คนดูกี่คนแล้ว
คนดู0คนส่วนคนรักอยู่นี่
Photo time
ไปทำงานครับ
หยับ จะไปญี่ปุ่นอะไรนะใส่เสื้อปุ๋ยพวกกัน ไม่ได้ใส่แหละไม่ได้เอามากระเป๋าเต็มอ่ะ
ไม่เอามา ไม่ได้เอามา
กระเป๋าเต็มอ่ะต้องเอารองเท้ามาให้หมา
พี่อาดูรองเท้าผมไป
ฮะ พี่บอกให้เอิร์ธ
มีซาแซงมาด้วย
<laughs> เออ <laughs>
สายแข็ง
เออ พี่บอกให้เอิร์ธเอากลับไปแต่เอิร์ธไม่ยอมเอากลับ ใส่เสื้อปุ๋ยไปบินเลยอยากใส่เหมือนกันครับ
I love TikTok I love TikTok
I love TikTok ทำไมครับ
I love TikTok
ทำไมไม่ I love พี่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮัลโหลไซโค
ไอเออ ไอเออทำทางงอนไอแฟง
อะไรนะ
ทำทางงอนไอแฟงแด
ทำท่าออน
งอน
ทำไมป้าข้างหน้าเขามอง เขามองเราแล้วเขาก็ เขามาลุมจับ เขามอง เขาไม่ได้ยิน
โอ้
คือมีคนข้างหน้าแบบว่า มองเราแล้วก็แบบ ยิ้มแบบ กุ้มกิ่มอะ ไม่ได้ยินใช่ไหม เขาไม่ใช่คนไทยครับ อืมอืม แล้วเขายิ้มเขาทำ เขาทำอย่างงี้ เขาอยู่
เขางงอ่ะพี่แฟรงค์
ฮะ
Hello from เวียดนามเวียดนามต้องพูดว่า
ชินเจ้า
เวียดนามพูดว่า อะ อะ อะไรวะ Sayang kamu Aku sayang kamu
อันนั้นฟิลิปปินส์
Hello ฮาวา ว่า你好我的名字
ชินหลอย
ชินหลวย
ชิน กำเอิน
กับเฮ้ยอันนี้ภาษาเวียดนามเลย
แปลว่าขอบคุณ อืม เนี่ยชินเจ้าแปลว่าสวัสดีไว้พบกันใหม่คือ
แหน่กันไหม
เฮเฮกับไล่
แห่กันไล่
เห็นกันไล่
แฮนกับไล
เห็นกับไล่
แฮนกับไล สินเจ้า
สบายดีหรือ
ก่อแข
แขวงคงขอแขคง
คง ก่อแขคง
ไปญี่ปุ่นครับ โตเกียวมีผีน้อยด้วยเมื่อกี้เพิร์ดออกเหอะ
ก่อแขคง
นี่มีหนึ่งสองสามด้วย มดไฮบา โอ้มด
บนนามซัว
มดไฮมาบนหนำเซา เบยตามจิน เมยคง
เหมยคง เหมยมดนี่ไม่ใช่อะไรเหมยมด <laughs> เหมยมด
เมยหมด เมยไฮเมยบา
เหมยบนเหมยนำเหมยเซา
เมยบน เมยนำเมยเซาเมยเบยเมยตาม
เหมยจิ้น หายเมย
ไฮเมย
หายเมย <laughs> ขำดังเกิน
เออแล้วพี่
เมื่อยไปตั้งนาน
เมยมาตั้งนาน
พอ20ปุ๊บหาย
อุ้ยทำไมตาเราตีจังเลยอะ พี่ว่าเรา
อุ้ยทำไมตาพี่มันเป็นอย่างไง
พี่นอนน้อยตาพี่ตีกันแล้วไม่ได้แล้วเนอะพี่ต้องบิวตี้สักหน่อยละเพิ่มตาโต
ทำไมตาพี่ปรับตาเท่าไหร่ตาผมก็ไม่โตอ่ะ
<laughs> ตามพี่ตีมากเลยอ่ะเอา
อุ้ยตาพี่โตมากเลยอ่ะ
ทำไมปรับอีก ไม่ปรับประมาณนี้อะเดี๋ยว ได้มันเยอะไปโอเค
อืม
เอาอันนี้เอาอันนี้ โอเค
สวัสดีครับทุกคน
เขาจะได้ไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเรา ว่าเราคิดอะไรอยู่
พี่แบงค์มีคนถามทำไมเป็นอย่างนี้
อะไรใหม่ๆครับ เดี๋ยว
มีคนบอกว่าหน้าผมเหมือนกระต่ายใช่ผมยิ้มก็เหมือนกระต่ายมีสองฟัน สวัสดีครับทุกคน
นอนแล้วเหรอ
หน้าพี่แฟรงค์ชมพูจัง
อืมก็เอิร์ธทำให้อ่ะ
อืม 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 ต้องเอาใจถูก
เงยหน้าคนอื่นไม่ออกโอเค จะเอาไหมเหรอ เอาไหมใช่ไหม
พี่ดูดิ พี่ดูดิ
เดี๋ยวแว่นมานี่มาอะไรแว่นอยู่นี่ ไปนู่นได้ยังไง หืม
อุ้ย
อู้
เฮ้ย
ฮะฮะฮะ
เฮ้ย
ฮะ ฮะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะ What มันเป็นไรอ่ะ
มันไม่ได้ไป
คนแก่จัด
พี่ดูพี่ดู
คนแก่จัดเลยอ่ะ อืม ใส่เพลง
โดราเอมอน เพลงโดราเอมอน เอาไม่เอา
อีน้องอืด
เอาเพลงชินจัง พี่แฟรงค์แทบแทบ พี่แฟรงค์แทบแทบฮาวาเร็ว นี่เอานี้ออก เอานี้ออก โคตรคนแก่เลยอะ
ไม่พี่ยังไม่ได้ออกเพราะเอิร์ธมันบอกให้พี่แถบ โอ้โห เนี่ยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้มาสิ เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
ทุกคน
เธอก็คุยกับเขาด้วยดิ
อวยพรให้หนูหน่อยพรุ่งนี้วันเกิดแล้ว Happy Birthday นะครับ มีความสุขมากๆครับ
โอ้
มีความสุขมากๆครับ
ง่วง ทำไมง่วงอย่างเลยนะวันเนี้ย
เขาชื่ออะไรอ่ะ เขาชื่อหมูมะนาวเอ้ยหมูมะเขือ
หมูมะเขือเทศ
คุณหมูมะเขือเทศ Happy Birthday ครับฝันดีครับทุกคน ใครจะไปนอนแล้วฝันดีนะ
ชื่อเกล น้องเกลครับ Happy Birthday ครับ
เออ จุ๊บจุ๊บ เออจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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 
น้องเอิร์ธชอบกินอะไร
ชอบกิน
อาหารที่ชอบหนึ่งอย่าง
ต้มยำกุ้ง
แบบว่าเราถ้า
ราเมง
อ่า
ฟามิชิกิ เคยกินไหมฟามิชิกิ
อืม
อร่อยมากเลยนะ
ไม่รู้จัก
ผมไปถึงญี่ปุ่นจะกินฟามิชิกิอย่างแรกเลยอร่อยมากทุกคน
อ๋อง่วงจัง ฮอบ เฮ้ยทำไมมือเย็นจังเลย มือพี่ร้อนปะ
ไม่สบายเหรอ
พี่ ตอนพี่มาพี่นั่งอยู่ในรถเหงื่อแตกพี่บอกให้เขาเพิ่มแอร์
รู้ไหมทำไมเหงื่อแตกทุกคนพี่แฟรงค์ปวดฉี่ พี่แฟรงค์บอกพี่แฟรงค์ทักมาหาผมตั้งแต่6 โมงอ่ะโอ้ปวดฉี่อ่ะ
ไม่ต้องพูด ใช่ผมกินน้ำเยอะไงคือผมออกกำลังกายใช่ป่ะแล้วผมก็กินน้ำไปแบบ วันละ10 ลิตรอะไรเงี้ยก็ลุกฉี่แบบบ่อยมาก คือฉี่บ่อยบ่อย จนแบบโอ้มันบ่อยเกินไปอ่ะ เหมือนกินแล้วก็ง่วงอ่ะพี่มอส
จะได้ขึ้นไปนอนเลยไง หนักเลย
ทำไมหนักอ่ะ อ๋อ
ไม่ใช่ปัญหารอก
ได้ครับ
นิดหน่อย
ได้ หนักนะพวกเนี้ยหนักนะ
ครับ อ่านหน่อยเขาบอกอ่านหน่อย
อ่าแล้วครับหนู
แฟรงก์กับ earth แฟรงก์เอิร์ธซ้อมร้องเพลงบ้างปะ
ซ้อมครับซ้อมตลอด น้อง
เป็นไงบ้าง
น้องก็ซ้อมตลอด จริงๆแบบ
ไปถึงญี่ปุ่นปุ๊บขอฟังรอบ สบาย
อะไร
มันซิงค์ไม่ใช่หรอ
ชิล น้องเอิร์ธร้องเพลงเพราะมากทุกคน คือแบบ ของแท้อะ ของแท้อะแบบ
ไปแล้วนะ
ของจริงอะ แป๊บนึงทุกคนครับแท็บแล้วก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากฟังด้วยเลยอ่ะ ต้องมาญี่ปุ่นนะถึงจะได้ฟังด้วย ร้อน โอ้ยมือพี่ด้านมากเลยอะ เวลาล้างหน้าอะคือแบบว่า มันถูหน้า อะไรนะ
ทุกครั้งมันชอบ
ไอแฟงทำรีเทนเนอร์สียังทำรีเทนเนอร์สีม่วงครับน้องนาราในชาในฮา ทำสีม่วง มีสลักชื่อพี่ด้วยแล้วก็ มีรูปดาวด้วยแบบเป็นกาแล็กซี่อะไรเงี้ย
ฉันรักคุณไมเดีย
แต่ว่า มันอยู่ในปากไงมันไม่มีใครเห็น ถ้าอยากเห็นก็ต้องมาแหกปาก
ขอดูหน่อย
ดู ไม่ได้ใส่มาต้องไปดูที่ห้องพี่
เด็กๆให้ดูอันหนึ่ง
เฮ้ย
ทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบาย
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าวทำอะไรอยู่
ไลฟ์ครับไม่เป็นไรดูได้ครับ
อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเปิดกันที่ญี่ปุ่น
เจอกันครับบ๊ายบาย
โอเค อันนี้เรา react
ได้เลย
react react
อันนี้เป็นเวอร์ชันยังแบบ จะมีอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปิดเวอร์ชันนี้ก่อน
โอ้ เอิร์ธคุง โอ
เอ๋
้ เย้
ตึงมาก
จริงจริงจริง โอ้ หล่อนะเนี่ยพี่ยุ่น
เออยุ่นมันรู้จังหวะ
ใช่ใช่ใช่
Thank you for
โคตร fierce อันนี้
Flight
เออ
International Airport Requesting
นี่ เฮ้ยแต่บูมก็ขึ้นกล้องอยู่นะ
บูมมันขึ้นกล้อง
ขึ้นกล้อง
บูมมันมี
Please depart and
จังหวะใช่
properly for patient. Thank you. สวัสดีครับตอนนี้ 10 แอร์เที่ยวบินที่ ZG056 ZG056